เจ้าของร้านอยู่ไหนเนี่ยโอ้
ก็ใครมันจะไปรู้ว่าวันนี้พริกมันจะเผ็ด กินได้ก็กิน กินไม่ได้ก็ get out
ไม่ทราบว่าร้านนี้รับเราชนะหรือเปล่าครับ
หืม ไปกินที่อื่นเลยไป ร้านหรูๆแบบนี้จะรับเราชนะได้ยังไง
แก้วปิ้งไก่ ขายวัดมาวึง ใครได้กินแล้วจะต้องถึง รสชาติเป็นหนึ่งหนึ่งในสยามมีคนกล่าวขานราคา ไม่แพง มาสิมาสิมาช่วยซื้อมาสิมาสิมาช่วยซื้อ มาแล้วมาสิมาช่วยซื้อ ส้มตำปนกมาแล้วจ้า
โอ้โหป้าเสียงดีขนาดนี้ตำส้มตำอร่อยไหมเนี่ย
อร่อยตั้งแต่เกิดแล้วล่ะจะเอาอีหยังล่ะ
เอาส้มตำปูปลาร้าเปรี้ยวหวานเน้นไม่เผ็ดนะจ๊ะป้า
ได้เลยได้เลยไปนั่งขาก่อนเด้อ
จ้า
เอาเดี๋ยวโตเซลอีหยัง
ป้าครับผมถามอะไรนิดนึง
อีหยังเดี๋ยวล่ะป้าคนกันเองเว้ามาโลด
ร้านป้ารับเราชนะหรือเปล่าครับ
โอ้ยนึกว่าเรื่องอะไร รับสิจ๊ะร้านป้ารับหมดแหละ
โอ้ยดีเลยครับ
ร้านเนี้ยบริการเท่าเทียมไม่ว่าจนหรือรวยต้องได้กินส้มตำอร่อยฝีมือป้า
ดีเลยครับงั้นผมเอาส้มตำปูปลาร้าเผ็ดไม่มากครับเน้นปลาร้าเยอะ
ได้เลยจ้าไปนั่งก่อนนะ
ๆครับ
เอาอะไรล่ะหนู
เอาปูปลาร้ารสจัดถุงหนึ่งค่ะแล้วก็ตำไทยใส่ปูรสจัดถุงหนึ่งค่ะ
ได้เลยลูกไปนั่งรอก่อนนะ
ค่ะ
ไม่เผ็ดนะป้า
จ้า
ของผมเอาปลาร้าเยอะๆนะครับ
จ้า แก้วปิ้งไก่ วัด ถึง
ต้องการอะไรก็เชิญบอกมาเจ้าโคกระโดนคนนี้ ยินดีรับใช้คุณทุกเว
ขอโทษนะคะ อากาศก็ร้อน ทำไมมานั่งทานกันตรงนี้ล่ะคะ
อ้าวถ้าไม่ให้นั่งตรงนี้แล้วจะให้นั่งตรงไหนล่ะจ๊ะ
ซอยข้างๆก็มีร้านส้มตำ ร้านหรูด้วยนะคะ เปิดแอร์ด้วย ทำไมไม่ไปนั่งล่ะคะ
โอ้โห ร้านนั้นน่ะเหรอ อย่าให้พูดเลยแม่ค้าอะไรก็ไม่รู้ปากจัดกว่าพริกขี้หนูสวนอีก โอ้โห อะไรเนี่ยร้านก็หรูอาหารก็ดูน่ากิน โอ้โหไม่ไหวแล้วเปิบเลยแล้วกัน อือหือ โอ้โหทำไมเผ็ดขนาดนี้เนี่ยสั่งหรือว่าไม่เผ็ดเนี่ย เจ้าของร้านอยู่ไหนเนี่ยโอ้โห
อะไร ไม่เห็นเผ็ดเลย
ก็มันไม่เผ็ดสำหรับคุณแต่มันเผ็ดสำหรับผม
แล้วเขียดไปหาพระแสงอะไรพริก3 เม็ดเนี่ย
หานี่พริก3 เม็ดเหรอเนี่ย
ใช่
ทำไมมันเผ็ดขนาดนี้เนี่ย
ก็ใครมันจะไปรู้ว่าวันนี้พริกมันจะเผ็ด กินได้ก็กิน กินไม่ได้ก็ get out
ทำไมพูดกับลูกค้าแบบนี้เป็นเจ้าของร้านภาษาอะไร
เหรอเสียใจด้วยนะ ฉันไม่ใช่เจ้าของร้าน ฉันเป็นแม่ครัว
นี่ตำให้ใหม่ได้ไหมเนี่ย
ได้ คิดตังค์ปกตินะ
โอ้โห ร้านนี้ทำไมเคี้ยวจัง
ฮะ ขนาดนั้นเลยเหรอคะ แล้ว
โอ้ยของผมอะเหรอ ยังไม่ทันนั่งสั่งเลย ก็โดนไล่ออกมาซะแล้ว
ของซื้อของขายมาขอกินฟรีได้ยังไง
โอ้โห ไม่โกงไม่กินมาแล้วเท่าไหร่
200
200เลยเหรอ แพงจัง
หมดไร
เปล่า
แข็ง
โทษนะครับ ที่นี่รับเราชนะหรือเปล่าครับ
อะไรนะ
พอดีผมจะกินส้มตำนะครับ แต่ไม่ทราบว่าร้านนี้รับเราชนะหรือเปล่าครับ
หืมไปกินที่อื่นเลยไป ร้านหรูๆแบบนี้จะรับเราชนะได้ยังไง ไปกินร้านข้างทางนู่นเลยไป
เอ้ย
ไม่มีตังค์ยังจะมากินอีก
ครับครับครับ
ลูกค้าอะไรเนี่ยวันนี้ลมเสีย
ทางที่ดีนะ เชื่อผม อย่าไปนั่งกินเลย เสียลมหมด
ไอ้หนูรูปหล่ออ่ะจะใส่จานหรือใส่ถุงจ๊ะ
เอาป้าลืมบอกไปใส่จานข้าวเหนียวด้วย
ได้
อะไรกันนะหนูจะมาพังร้านป้าเหรอ
จะมาพูดอีกเหรอที่อื่นมีทำไมไม่ขาย
เอ้านี่มันที่ของหมู่บ้าน แล้วก็ขอนิติแล้วด้วยแล้วก็ไม่ได้ขอฟรีๆด้วยนะเสียค่าเช่าด้วย
ฉันไม่สนใจหรอกนะว่าจะขอไม่ขอแต่ร้านป้าทำให้ลูกค้าไม่เข้าร้านฉัน
เอ้าป้าผิดเหรอลูกค้าเขามีสิทธิ์เลือก
มีสิทธิ์เลือกเหรอได้ มองหน้าเหรอ มองหน้าฉันไว้ถ้าไม่แน่จริงอย่ามาเรียกฉันว่าออมสิน
นี่คุณ ลูกค้าก็มีเกียรติมีศักดิ์ศรีเหมือนกันมีสิทธิ์เลือกว่าจะกินร้านไหน
ใช่ใช่
ใช่ใช่ใช่
โถ่ยลูกค้าหน้าอย่างเงี้ยฉันไม่แคร์หรอกนะแต่ฉันไม่พอใจที่ป้ามาขายที่นี่สกปรกก็สกปรกอร่อยก็ไม่อร่อยไปขายที่อื่นไป
แล้วเธอรู้ได้ยังไงว่ามันไม่อร่อย
รู้แล้วกันนะอย่าสอด
มิน่าล่ะลูกค้าถึงไม่เข้าร้านเพราะเธอนั่นเองออม ออมทำไมลูกค้าไม่เข้าร้านเลยเป็นเพราะเราบริการไม่ดีหรือเปล่า
ไม่ใช่หรอกค่ะคุณเฟิร์นเพราะเศรษฐกิจแบบนี้ลูกค้าไม่มีกำลังจะมากินร้านเรามากกว่า
เศรษฐกิจก็มีส่วนนะ แล้วฝีมือการตำของเธอล่ะ
คุณเฟิร์นคุณเฟิร์นจะดูถูกอะไรก็ได้แต่อย่ามาดูถูกฝีมือการตำของออมนะ
ออมทำไมต้องมาขึ้นเสียงกับฉัน ฉันเป็นเจ้าของร้านนะ
แต่ออมเป็นแม่ครัวที่นี่อย่าลืมสิถ้าไม่มีออมร้านนี้จะอยู่ยังไง คุณเฟิร์นกล้าว่าฉันต่อหน้าคนอื่นเหรอ
ฉันไม่ได้ว่าเธอนะออม ฉันพูดความจริง
หืม คุณมันก็ต่ำเหมือนคนพวกนี้นั่นแหละถามหน่อยเถอะถ้าไม่มีฉันอยู่ที่ร้านใครจะตำส้มตำให้ลูกค้า
เรื่องนั้นมันไม่สำคัญหรอกออม แต่สิ่งที่สำคัญอ่ะฉันไล่เธอออก
ได้แล้วเธอจะรู้สึกอย่ามางอแล้วกันถ้าเรียกฉันกลับมาฉันจะเรียกเงินเดือนเธอ2 เท่า
หนู เป็นเจ้าของร้านส้มตำติดแอร์เหรอจ๊ะ
ใช่ค่ะป้า
ป้าขอโทษนะที่เป็นต้นเหตุน่ะที่ทำให้หนูทะเลาะกับแม่ครัว
ไม่เป็นไรค่ะป้า ว่าแต่ป้าอยู่ที่นี่เสียค่าเช่าด้วยเหรอคะ
ใช่ป้าเสียค่าที่แล้วก็แพงด้วย
แล้วลูกค้าก็ต้องทนร้อน
ครับ แต่ก็ต้องทนเพราะฝีมือป้าเขาอร่อย
และที่สำคัญนะครับคนเงินเดือนน้อยๆอย่างผมเนี่ยป้าเขาก็รับเราชนะ
ป้า งั้นเรามาร่วมมือกัน
ฮะ รวมมึงอีหยังนะหนู
สิ่งที่ป้าถนัดกับทรัพย์ที่หนูมีค่ะ
โอ้โห รสชาติเหมือนเดิมปะเนี่ย เปรี้ยวหวานเผ็ดนิดนึง
เผ็ดไม่มาก เน้นปลาร้าเยอะ
ตามที่เราชอบเต็มที่เลยนะ
จ้า
ๆครับ เดี๋ยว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 ร้านนี้รับเราชนะหรือเปล่าเนี่ย
ร้านนี้ใช้สิทธิ์คนละครึ่งกับเราชนะได้ค่ะ
เย้
แล้วม.33ล่ะจ๊ะ
ม33ร้านเราก็รับค่ะ
เย้
ลุยเลยแหม
ลุยเลย อื้อหือ
อืม อืม
อื้อหือ อืม อื้อหือ อื้อหือ
อืม
จำไว้นะครับ ลูกค้าแต่ละคนมีสิทธิ์เลือกว่าจะทานอะไร หรือทานร้านไหน ซึ่งถ้าเราเป็นผู้ให้บริการ เราไม่มีสิทธิ์ที่จะไปบังคับความต้องการของลูกค้าได้ เราควรจะเอาความคิดเห็นของลูกค้ามาปรับปรุง แก้ไขให้ดีขึ้น ดีกว่าเอาเวลาไปทำเรื่องไม่ดี คิดแต่จะดูถูกอิจฉาคนอื่นเขานะครับ
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ ถ้าให้แค่มองดูเธอแล้วยิ้มก็คงจะทำไม่ได้เราจะปล่อยให้เธอเดินผ่าน